สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปุ๋ยอยู่ที่เทพเสด็จนะคะ ดูค่ะ เทพเสด็จวันนี้คืออากาศคือดีมากเลยไม่ร้อนเลยนะคะทุกคน คือในเมืองเชียงใหม่นะคะ อากาศจะอยู่ที่กลางวันจะอยู่ที่ประมาณ 38 องศานะคะ ที่นี่คืออยู่ที่ 28 องศาค่ะเนี่ยนะคะ เทพเสด็จตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางนี้เลย อากาศคือดีมากค่ะ แล้วก็จะมีแบบว่าไอเทพเสด็จเขาจะมีกาแฟครั้งที่ 10แลดอกเซลเทลเทพเสด็จ เทพเสด็จ เย้ อากาศดีมากเลยค่ะ ไม่ร้อนเลย ได้ยินเสียงจักรจั่นอีกแล้วคือ they do boxing. Yes, they do boxing. You try? I try. Because when my sister she finish the job, she can go pick her.
She's saying don't go to
You want to park in a
the temple.
Temple?
You can go in here.
Yes. Okay, you can go.
I can, I don't want to fuck up.
<laughs> ทดสอบนะคะ อันนี้เขาจะเป็นมวยทะเลค่ะ มวยน้ำเนาะทุกคน ฝั่งนี้อีกจะมีกิจกรรมของเทพเสด็จของเขานะคะ คือบรรยากาศนี่อาจจะเป็น zipline ของที่นี่ค่ะนี่ แต่มันจะยังไม่เสร็จเขาอาจจะเพิ่งแบบว่าทำการติดตั้งค่ะ ยังไม่เสร็จดี น้ำใสๆเลยนะคะเนี่ยเนี่ยค่ะ หมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านที่มีแม่น้ำผ่านนะคะ น้ำใสแบบนี้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ Darling, I will go to the temple, okay? So you can waiting for me here? Yes. ถ้าให้ขึ้นไปแม่ปุ๋ยก็ขี้เกียจขึ้นไปเพราะมันไม่มีเพื่อนแล้วนะ แต่ให้ดูบรรยากาศนะคะข้างบน แต่ว่าคือศาลาวัด เขาอาจจะมีการปรับปรุงวัดอะไรเนี้ยค่ะ เงียบสงบค่ะ มีต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ในเชียงใหม่ตอนนี้คือในตัวเมืองนะคะ มันจะมีหมอกควันเนาะ แต่ที่นี่คือ รู้สึกว่าอากาศดีสดชื่นค่ะ ไม่มีหมอก ไม่มีควัน ท้องฟ้าก็ยังเห็นเป็นสีฟ้านะคะ ท้องฟ้ายังโปร่งใสอะค่ะ ไม่มีหมอกควันนะคะ วัดนี้ชื่อวัดปังหายนะคะ บรรยากาศในวัดก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ กลางต้นไม้ใหญ่ค่ะ นี่ค่ะตอนนี้แม่ปุ๋ยเดินมาที่วัดของ หมู่บ้านนี้นะคะ หมู่บ้านปังไห่ค่ะ หมู่บ้านปังไห่ตั้งอยู่ที่ตำบลเทพเสด็จอำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่นะคะทุกคน ซึ่ง อากาศที่นี่คือเย็นตลอดปีนะคะ อย่างเช่นว่าตอนนี้ก็เหมือนกันคือดูเหมือนแดดจะร้อนแต่ว่ามันก็ไม่ได้ร้อนมากนะคะ แล้วก็ที่นี่คืออากาศดีตลอดทั้งปีก็เหมาะแก่การปลูกกาแฟนะคะ กาแฟของหมู่บ้านนี้ขึ้นชื่อคือพันธุ์อาราบิก้านะคะทุกคน ซึ่งเป็น ที่ปลูกกาแฟแบบ ที่ของเชียงใหม่ที่ปลูกกาแฟอีกหนึ่งหมู่บ้านค่ะ เดี๋ยวพาชมตอนนี้เราอยู่ที่วัดนะคะ แต่ คือแบบว่ามัน ขี้เกียจขึ้นไปคนเดียว <laughs> คือ มันไกล มันดูสูงมากเนาะ ก็จะอยู่แต่แบบลานวัดเนี่ยค่ะ แต่ก็อยากให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศนะคะ ค่ะ หมู่บ้านอันปังไห่ของตำบลเทพเสด็จ อำเภอ ดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นี้นะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตัวอำเภอเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งเรามาได้ง่าย ๆเลยนะคะ เรามาถนนเส้นเชียงใหม่เชียงรายนะคะ แล้วก็เราก็ตบขวาเข้ามาที่ น้ำพุร้อนดอยสะเก็ดนะคะ คุณก็มาได้ง่าย ๆ เลย ซึ่งแบบว่าเป็นหมู่บ้านที่ยังเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ มันไม่ร้อนเลยนะทุกคนกลางวันนะคะ วันนี้แม่ปุ๋ยก็ได้มาเที่ยวแบบว่าคือแบบ มันอยู่ไม่ไกลจากบ้านแม่ปุ๋ยเนาะบ้านแม่ปุ๋ยอยู่สันทรายแล้วก็ออกจากสันทรายจากสันทรายก็ประมาณ 40 กว่าโลค่ะทุกคนบรรยากาศในนี้คือเงียบสงบแล้วก็มีร้านกาแฟเยอะแยะเลยนะคะ ก็มีน้ำตกให้ ทุกคนเล่นด้วยนะคะ <laughs> คือแบบว่ามีครบที่นี่แล้วก็ไม่ไกลตัวเชียงใหม่ แล้วก็อยากให้ทุกท่านได้มานะคะ แล้วก็มีคาเฟ่มีโฮมสเตย์แล้วก็ มันอยู่ไม่ไกลจากตัวเชียงใหม่ค่ะ อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสนะคะ แต่ถ้าหน้าหนาวหรือว่าหน้าฝนคือแบบ น่าเที่ยวกว่านี้ แต่ขนาดนี้หน้าร้อนนะคะ ในตัวเชียงใหม่คือร้อนมากๆเลยที่นี่ก็คือแบบยังปกติโอเค ไม่ร้อนเท่าไหร่ ซึ่ง คิดว่าทุกคนควรมาเที่ยวค่ะ ตอนนี้เราจะไปหาข้าวกินกลางวันนะคะ มันมีหลายร้านมากเลย แต่ไม่รู้ว่าเราจะเลือกร้านไหน คอยดูอีกทีค่ะ และแม่ปุ๋ยก็มาถึงร้านประจำของแม่ปุ๋ยเลยนะคะ ร้านนี้คือคุณลุงกับคุณป้าเขาใจดีมากเลยค่ะ ซึ่งร้านนี้แม่ปุ๋ยชอบมากินลาบหมูคั่วค่ะ เพราะว่าเขามีผักสดให้เราด้วยนะคะ อร่อยค่ะ ป้าเขาก็ใจดีมากเลยนะคะเนี่ย เวลาเรากินเสร็จแล้วเขาก็จะมีผลไม้อะไรให้เราห่อกลับด้วยค่ะ คือแกใจดีมากแล้วดู สิมะละกอร้านของป้าแกนะคะลูกใหญ่มากเลยนะคะ
21 this one, right? Big one.
ลูกละ20แม่ปุ๋ยก็ซื้อมา 1 ลูกนะคะ
Only 20 baht.
และแกก็เลยเอามัมเบอรี่ให้เรากลับมาบ้านด้วยนะคะ ของติดไม้ติดมือมาด้วยนะคะ ทุกคนคือร้านนี้ป้าแกใจดีและอาหารอร่อยมากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ไปลองดูกันนะคะ ร้านของแกอยู่ตรงข้ามกับร้านเตียวแอลนะคะ เตียวแอลคาเฟ่ค่ะ และแม่ปุ๋ยก็ขอฝากช่องด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนกดไลค์กดเป็นกำลังใจให้แม่ปุ๋ยด้วยนะคะ และแม่ปุ๋ยก็จะทำคลิปฝึกทำคลิปอยู่ค่ะทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนที่ ดูช่องของแม่ปุ๋ยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เจอกัน คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ